เบอร์อะไรดีเบอร์อะไรดี เบอร์อะไรเบอร์อะไร ไหนนะเบอร์3เลยเหรออยู่ตรงไหนอ่ะ หาให้เจอนะ เอาตรงนี้เหรอ เจอแล้วเหรอ หนึ่ง
ขา
สอง
เยอะๆเยอะ
สามพอยังโอ้โหน้องคนนี้ลงไวครับเจอแล้วเหรอเจอไวยังอ่ะ ไม่บินดูก่อนละ โอเคอนุบาลใส่บอลเลยและการแข่งวันสุดหล่อ โอเคครับผมปืน เอาด้านหน้าลูกเดินขยับตัวด้านหน้านะ ไปลุ้นบอลกับพี่เขาเลย โอเค ต่อไป โอ้โหไหนแล้วบอกว่าลงไปอย่างไวนึกว่าเจอเบอร์ 2ครับผมโอ้โห ของจริงของจริงโอ้โห เห็นเบอร์2ตั้งแต่ลูกแรกมีหมีกับกระต่ายครับเลือกได้เลยหมีกับกระต่ายครับเลือกได้เลยเบอร์2ครับผม แล้วก็หมีด้านนี้ครับคุณ